สวัสดีครับ อันนี้นอนอูประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ช่างเริ่มสิเบื่อแล้วครับ
ได้มาบ่ชุดเนี่ย
อ๋อทั้งอันนี้นะ
เออเลยทั้งทองเหลืองทั้งหยังหมดเลย
อันอันนี้อันเก่ามันบ่
อืม ทั้งปอกรวมทั้ง ทั้งหมดน่ะ
อือ อันนี้ปอกเก่า
อืม
เบิ่งคือจั่งมันบินบ่หลายเนาะ
อืม
อันนี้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 เขาแต่งลองแต่งเบิ่งแล้วบ่
ลองแต่งมึงแล้ว ตัวเฟื่องอันนี้
ไส
เฟื่องเฟื่องหมกย่อม นั่นมันจะเป็นช่วงเบียวเบียว
เอ๊
เห็นบ่
คล้ายๆว่าเหลี่ยมหม้องนี้มันมันหาย
นั่นแหละมันจะเป็นเบียวเบี้ยวไหม เวลารถแล่นแล้วมันสิลุยออกนะ
เกียร์สองครับ ของไผเฟืองแตกมาเอาไปแต่งเอาเด้อครับนี่
ถ้ามีคนแต่ง
<laughs> ถ้ามีคนแต่ง ถ้ามีคนแต่งให้ อันนี้ อันนี้สิอยู่ในนี้
ทองเหลืองกับเบิดด้วยกันน่ะ
เกียร์สอง
เบิดด้วยกัน
มันก็มันมันก็บิน โอ้เบิดหลายอยู่นี่ ลางเม็ดก็ ลางเม็ดก็เต็มลางเม็ดก็เบิด เอาไปเข้าเตาหลอมขายได้คือทองแค่นี้เนาะพอได้ทุนคืนนี่
อืม
อืม
เล็ก โลบ่กี่บาทเนาะ พ่อเป็นรูปพรรณมาแล้ว แพง
อืม นี่ครับช่างบอกว่าใส่น้ำมันเกียร์สิบลิตรเลยครับ บ่ต้องใส่ แค่รูเติมครับ เทลงนี้เลย
กันขาดเนาะ
มันออกอยู่แล้ว <laughs> ของผมมันออกถึงๆอันนี้น้ำมันเครื่องก็ อยาก ขาดนี่ ออกปั๊มลมมาสร้าง แม่น กับข้อปั๊มสองหม้องเลย อันนี้แคมแต่งครับ ซูเปอร์โฟร์ <laughs> เบรกมือก็ใส่ได้อีกประมาณ
นั่นสายเบรกมือมันขาดบ่เนาะ
ฮะ
มันสายเบรกมือขาดบ่
มันดึงขึ้นอยู่เด้สร้าง
ฮะ
มันอยู่อยู่แต่ว่ามันสั้นโพด
เราดึงบางคือคือสายเบรกมือขาดบ่
จอดสั้นๆมันก็บ่อยู่ มันยืดบ่ สร้างว่ายกประมาณสามเที่ยแล้วครับเกียร์นี่
เริ่ม พิจารณาเห็นแล้ว
ซ่อมเฟืองท้ายยังเฮ็ดง่ายกว่านี้เลยครับ
โอ้ ยกลงมาเทียแรก เห็นเครื่องแตกกัน นำตัวนั้นหลายคนเลย เครื่องไทยแล้วหลายลูกแล้วเลยนี่
<laughs> แต่เฮ็ดเฟืองท้ายนี่มื้อหนึ่งนี่บ่แม่นสิได้สองลูกสามลูกพุ่นติ
มื้อนี้ก็สองลูกแล้วมื้อนี้
เออ
รถ ที่มัน เป็นไงพี่ ลูกหนึ่ง รถลงละ
แต่เกียร์ลูกเดียวนี่ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วครับ ได้อันหนึ่งเสียอันหนึ่ง นี่ไงอันนี้ไงที่มันแตกตอนนั้น เหลือซีลข้อปั๊มครับ ที่ต้องเปลี่ยนก็ ใส่ไปก่อนครับ ใช้ใช้ไปก่อน อันนี้โอเคไปสั่ง
หืม
โอเคไปนี่
เดี๋ยวเลย จะได้เศร้าย้อนแดดนี่ล่ะ
แอมบ่เบิดเนาะ เหลือปองไว้
ไว้ใจเนาะ รถยังมีไว้ใจเนาะ
เสีย เสียหกเฮ็ดหยังอีกเสียหก
โอ้ย เอารถมาปลายางว่าโอเค
เอามาปลายางคือมาจอดไป
เขาเรียนงานแตกโคม
โอ้เฒ่าแก่หกเนาะ
พอตกแก่เนาะ
อืม <laughs> เล่นก็ได้บ่เล่นก็ได้
วะ แบบใดก็ได้ตัว ผู้ใดกล้าว่า
อืม พอจมกระซ้ำครับบ่ฟัง ฝั่งซ้ายยกขึ้นแล้วครับนี่ เรียบร้อย บัดนี้ละสิได้เซาหนึ่งสามแล้วครับที่กี้ใส่เกียร์หนึ่ง ลากจนสุดเสียง จึงได้ใส่เกียร์สามครับเกียร์สองหลุดใส่บ่ได้ เอ๊ะ แล้วอันอันนั้นมันเป็นกับหยังสร้างไอ้ที่ถอนเกียร์บ่ได้นี่แหม
มันเกี่ยวตัว
มันเพิ่งมาเป็นตอน หลังๆนี่แล่นงาน สามสี่ มื้อ
เกียร์หกเลย
บ่เกียร์ถอยเกียร์ถอยกับเกียร์หนึ่ง ส่วนมากสิเป็นเกียร์ถอย ถอยไปฮอดแมคโครปึ๊บถอนเกียร์บ่ได้อะ คือจั่งเหยียบคลัตช์บ่สุดนี่แหละแต่ว่ารถบ่แล่นเดะ เป็นกับลูกปืนวะ
มันแน่คือกัน เดี๋ยวมื้อนี้มันมื้อนี้มันบ่ได้ใส่ทองเหลืองเข้าเกียร์เด้
อืม
อันนี้มันสับก่อนเลยนี่แต่ว่ามันต้องจอด
อ๋อ
มื้อนี้มันเป็นเฟืองจอด
หนึ่งกับถอยนี่นะ
แม่นหนึ่งกับถอยมันเป็นเฟืองจอด มันบ่มีสิ้นโคเมตรคือ พวกเกียร์สองเกียร์สาม เกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หก มื้อนี้ที่มีสิ้นโคเมตร แต่มื้อนี้ต้องจอด
อืม
ถึงเวลาพักนกแล้ว
หอนสร้างหอนแดดแล้วครับ
ตาย
เสียเสียนแล้วสร้างยกขึ้นยกลงไหลเลย
ต้องถ่ายเดี๋ยวว่าจะกู เดี๋ยวพากันแตกหลายเด้อ
อีกล้องมีแต่ฝุ่นเลย
กระซ้าง
โฆษณาโฆษณาเกี่ยวกับยาสระผมเข้าได้นะคะ เออเธอเดี๋ยวเขาไปเขาไปยืนตรงเด่นๆนะจะดูนะว่าสีมันออก
เอาไปยืนลงไป คือเก่า คือเก่า อืม โอเคครับผมก็ฝาก ติดตามตอนต่อไปเลยครับ สวัสดีครับ